สวัสดีค่ะ ก็น้องๆที่สนใจเรียนเอกสารสนเทศนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันว่าโอเคเอกเราเรียนอะไรเข้ายังไง แล้วก็มีโครงสร้างหลักสูตรยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันง่ายๆตรงที่ เอกสารสนเทศเรียนอะไรกันแน่คือเอกเราอยู่ในภาคบรรณารักษ์ก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้จบไปทำบรรณารักษ์เสมอไปแต่ก็ทำได้ถ้าเกิดสนใจ
ได้
สารสนเทศเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ จัดเรียงข้อมูลต่างๆเพื่อให้มันตอบวัตถุประสงค์ในการเอาไปใช้ต่อ คือสารสนเทศอะมันไม่ใช่ Data แต่ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า information ซึ่ง ถ้าอธิบายคร่าวๆคือ Data มันคือข้อมูลที่อาจจะเป็นตัวเลขเป็นโค้ดเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราอ่านไม่ออกเอาไปใช้งานไม่ได้ แต่ information คือสิ่งที่แบบเราผ่านการ ทำความสะอาดมาแล้วเอามาเรียบเรียงให้มันเอาไปใช้งานต่อได้ เช่น สมมุติว่า เราอยากตั้งยอดขายออก เราดึงเขาเนี่ยสมมุติว่าเราอยากสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาให้บริษัทใช่ไหมเราก็อาจจะไปสำรวจข้อมูลที่มาจาก Data ที่ทำความสะอาดแล้วเนี่ยมาดูว่าแบบโอเคเราควรจะ drive ball ไปทางไหนดีด้วย product ชิ้นไหนดีอะไรประมาณนี้ ซึ่ง แน่นอนว่าบางมันก็มีวิชาบางตัวที่เรียน coding ด้วยแต่ก็ไม่เสมอไปมันขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจอะไรในภาคด้วยเช่นกัน เกณฑ์ในการเข้าเอกนะคะก็คือเอกเราชิลมากคือไม่มีข้อกำหนดสำหรับการเข้าเอกแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า nature ของเอกเราอะมันคือเอกแบบ project base เนาะก็คือส่วนใหญ่วิชาหลายๆตัวในภาคเนี่ยจะเป็นวิชาที่เก็บคะแนนจากการทำโปรเจกต์ท้ายเทอมเป็นหลัก ก็คือแบบอาจจะไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแบบสอบ midterm หรือ final แต่ก็มีอ่านหนังสือบ้าง ซึ่งถ้าบางคนไม่ชอบแบบทำงานเยอะๆมาแบบนัดทำงานกลุ่มมา sum up ข้อมูลมาทำนู่นทำนี่แบบ มาบึ้มทีเดียวตอนท้ายเทอมเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แนวแต่ว่าสำหรับนี่นี่ enjoy มากใช่ค่ะ ซึ่งขอเสริมอีกทีก็คือข้อดีของการทำ project base มันคือได้เราลงมือทำจริงอาจารย์ก็จะให้เราแบบเก็บข้อมูลตั้งแต่ขั้นต้นไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลจาก ผู้ใช้งานของ Product นั้นๆจริงๆแล้วก็รวบรวม มาเป็น solution หนึ่งว่าเราควรทำยังไงเพื่อแก้โจทย์ที่อาจารย์ให้มา โครงสร้างหลักสูตรนะคะก็อันนี้เป็นหลักสูตรปี 2566 เนาะก็พยายามอย่าดูว่าอันเก่ามันคือ 2561 ซึ่งอันนั้นนะไม่ใช่เป็นอันที่เราไม่ใช้แล้วสำหรับรุ่นน้องๆรุ่น 68หรอเอ้ย67 ใช่โอเค สำหรับวิชาเอกโทนะคะเราเอกเราเนาะจะเป็นเอกโทเนาะคือคุณต้องลงวิชาโทด้วยจะโทอะไรก็ตามโทในคณะหรือว่าโทนอกคณะก็ได้ วิชาเอก 48 หน่วยกิตวิชาโท 18 หน่วยกิต แล้วก็สำหรับนิสิตเอกอื่นๆที่สนใจอยากมาโทภาคสารสนเทศก็สามารถเช่นกันโดยต้องเก็บให้ครบ 18 หน่วยกิตค่ะ ซึ่งวิชาสำหรับนิสิตที่เข้าในเอกสารสนเทศนะคะ จะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะเอกกับโทเนาะวิชาเอกวิชาโทมาโฟกัสกันที่วิชาเอก วิชาเอกจะมีวิชาพื้นฐาน 18 หน่วยกิต ซึ่งวิชาพื้นฐานคือพวกวิชาบังคับที่เราควรรู้ในฐานะแบบเด็กที่เรียนสารสนเทศ แล้วก็มีวิชาข้อกำหนดเฉพาะอีก 12 หน่วยกิต แล้วก็วิชาเชี่ยวชาญ 18 หน่วยกิต เดี๋ยวเราจะมาลง detail กัน วิชาพื้นฐานเป็นวิชาบังคับอย่างที่บอกไปมี 6 ตัว คือถ้าเราลองสังเกตชื่อวิชาหลักๆมันก็คือความรู้ basic ในฐานะนักเรียนสารสนเทศนั่นแหละ แล้วก็อ๋ออีกนิดนึงมันจะมีวิชาหนึ่งชื่อว่าวิชาหลักจัดการหลักการจัดการสำหรับมนุษยศาสตร์เนาะที่วิชาเนี้ยมันเปิดเป็นวิชาพื้นฐานอักษรด้วยที่ให้แบบคนในคณะไปลงกัน ทีนี้ถ้าเราเป็นเด็กเอกสารสนเทศเราจะไม่สามารถลงวิชาเนี้ยเป็นวิชาพื้นฐานเอกเอ้ยวิชาพื้นฐานอักษรได้ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องลงตัวนี้อยู่แล้ว มันจะนับเป็นวิชาเอกของเราค่ะ ต่อมาวิชากำหนดเฉพาะเป็นวิชาเลือกสามารถเลือกได้4ตัวจากวิชาทั้งหมด10กว่าตัว ซึ่งก็คือ มันคือวิชาที่เราอยากจะ specialize นั่นแหละ เช่นแบบ เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับนักภูมิศาสตร์ หรือ ออกแบบส่วนต่อประสานก็คือวิชา UX UI หรือว่าจะเป็นการตลาด หรือว่าจะเป็นแบบว่า Data Communication ก็ ถ้าเราสนใจ part ไหนเราสามารถเลือกได้เลย4ตัว ใน3ปีที่เข้าเอก ต่อมานะคะก็คือวิชาเลือกเอกเหมือนกัน อันนี้เป็นวิชาเชี่ยวชาญ ซึ่งข้อดีของเอกเราคือเราสามารถเลือกวิชาที่ไม่ใช่วิชาในเอกได้ เราจะเลือกวิชาของภาคอื่นในคณะก็ได้ อย่างภาคภาษาจีน ภาคละคร หรืออะไรก็ได้ที่มัน relate กับสิ่งที่เราแบบ อยากจะ specialize ในด้านนั้นๆ นอกจากนี้ที่เราเห็นคนไปลงกันเยอะก็เป็นของพวกบัญชีไม่ก็วิศวะค่ะ ซึ่งถ้าอยากลงในเอกเราก็มีเปิดให้ประมาณ10กว่าตัวเช่นกัน ก็สามารถเลือกลงได้เลยประมาณ 18 หน่วยกิต 6 ตัว อันนี้คือโฟกัสกับ หน่วยกิตของอักษรเนาะ อักษรก็คือวิชามันจะวิชาละ3หน่วยกิต แต่ของคณะอื่นเราไม่แน่ใจว่าหน่วยกิตเขาประมาณไหน ตัวอย่างวิชาก็เช่น ธุรกิจการพิมพ์สมัยใหม่บรรณาธิการนี้สำหรับคนที่แบบชอบธุรกิจการพิมพ์หรือว่าอยากจะทำเป็นบก. feel นั้น หรือว่ามีสถิติเพื่อการวิจัยสำหรับคนที่ ชอบสาย Data หรือชอบ coding ชอบแบบว่าเป็น tech bro อ่ะใช่สามารถมาเรียนวิชานี้ได้นี่ก็มีเพื่อนเรียนอยู่ feel นี้ สำหรับเด็กโทนะคะ สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยเป็นโทรวมในคณะอักษรทั้งหมด สามารถไป เลือก ได้ว่าแบบเราชอบอันไหนมีวิชาให้เลือกเยอะเลยแหละ โทนอกคณะ มีนิเทศ จิตวิทยาเศรษฐศาสตร์สหเวชและก็รัฐศาสตร์ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่เพื่อนๆในเอกเรามักจะ อันนี้ถ้าเป็นวิชาโทไม่ใช่โอเคผิดผิดผิดขอโทษขอโทษ อันมันคือวิชา เชี่ยวชาญเฉพาะเนาะที่เพื่อนเอกเราชอบไปลงพวกบัญชีวิศวะ นิเทศ ส่วนนี้วิชาโทมันคืออีกอันหนึ่งเลยที่เราต้องเก็บแค่18หน่วยกิตขอ skip ไปตรงแนวทางการประกอบอาชีพว่าโอเค เรามักจะตั้งคำถามว่าอักษรจบไปทำอะไรดีเอกนี้บางทีก็อาจจะมี moment นั้นบ่อยเหมือนกัน ด้วยความที่เราเรียนสารสนเทศเนาะเราสามารถนำ skill ที่เราใช้ในการ manage ในการเรียนรู้จากโปรเจกต์ต่างๆ ไปทำ project manager ได้ก็คือ feel ออกแบบวางแผนดูแลโครงการว่าแบบเราควรมี process ยังไงบ้างในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง แล้วเราควรแบบให้ใครมาทำทีม part ไหนแล้วควรตั้ง deadline อะไรยังไงประมาณนั้น เพื่อให้โปรเจกต์เนี่ยมันสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็คือวิชาโอเค อย่างในเอกเราจะมีวิชาตัวหนึ่งที่เป็นวิชาชื่อส่วนออกแบบออกแบบส่วนต่อประสานผู้ใช้เนาะก็คือวิชา UX UI ก็สามารถ apply ความรู้ที่อาจารย์ให้จากการทำโปรเจกต์จริงๆมา เอาไปฝึกงานต่อหรือว่าสานต่ออาชีพที่เราสนใจได้เช่นกัน ซึ่งตอนที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์เขาให้โจทย์ของ SCG มาทำจริงๆเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันดีมากแล้วก็เอาไปยื่นส่งเป็นพอร์ตฝึกงานได้จริงๆ ต่อมานะคะ web designer มันจะต่างกับ UX UI ตรงที่ตรงเนี้ยมันจะออกแบบ back end ด้วยก็คือมีการ coding เพิ่มมาประมาณหนึ่งมากกว่าแบบ การ คือ UX UI มันจะออกแบบดีไซน์ว่าแบบผู้ใช้จะเข้ามาเจอประสบการณ์อะไรบ้างต้องกดปุ่มไหนบ้างประมาณนั้น แต่ web designer ก็คือ feel สร้างให้มันเกิดขึ้นจริงให้มันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ บรรณารักษ์เนาะก็คือวิชาที่เราค่อนข้างตรงสายเลยทีเดียวก็คือออกแบบบริการทั่วไปในห้องสมุดยืมคืน แล้วก็รวมไปถึงการจัดหมวดหมู่หนังสือก็คือ feel Data Management แต่ว่าเป็น feel แบบ โฟกัสกับคลาสห้องสมุดออกแบบแคตตาล็อกให้หัวเรื่อง ประมาณนี้ค่ะ รวมไปถึงการซ่อมแซมหนังสือที่ชำรุดด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ curator นะคะก็คือคนที่เขาแบบคอยดูแลบริหารจัดการในพิพิธภัณฑ์นั่นเองก็คือคอยจัดหาจัดแสดงวัตถุที่จะเอามาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หรือว่า art gallery ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ research assistant นะคะด้วยความที่เราเรียนเรื่องการบริหารจัดการข้อมูลมาเนาะเราสามารถช่วยสนับสนุนนักวิจัยในการศึกษาเรื่องต่างๆ โดยการจัดการข้อมูลและสารสนเทศเพื่อ ทำให้โครงการมันราบรื่น feel นี้อีกแล้วใช่ค่ะ ตอนฝึกงานนะคะโอเคคนแรก ที่เมเปิลไปปี3แล้วเขาไปฝึกUX UI ที่ e-commerce ซึ่งตรงเนี้ยพี่เขาบอกว่า มันจะได้ skill การฝึกงานเนี่ยมันทำให้เราได้ skill การ research ที่ลึกกว่าตอนเรียน แล้วก็ใช้ Figma คล่องขึ้น แต่ตอนเรียนเนี่ยเราได้เรียนทฤษฎีจริงๆก็ต้องบอกว่าเราได้เรียนทฤษฎีเยอะประมาณหนึ่ง แต่ว่าฝึกงานที่เนี่ยทำให้เราได้ใช้จริงๆ ที่นะคะเหมาะกับคนที่ชิลๆแต่ว่าต้องได้งาน เพราะว่าเขาไม่ได้fix เวลาเข้าออฟฟิศมาก แล้วก็จะมี work from home ให้มากถึงประมาณหนึ่งอย่างเพื่อนเนี่ยเข้าแค่6วันต่อเดือน คือถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากฝึกงานที่นี่ก็สามารถลองส่อง LinkedIn เขาได้เลยค่ะ ต่อมาก็คือassistant editor แล้วก็ and so on คือว่าง่ายๆก็คือผู้ช่วยบรรณาธิการ แต่ว่า ด้วยความที่โอเคเราเป็นเด็กฝึกงานบางทีเราอาจจะได้ทำ part อื่นๆด้วย อย่างที่คนนี้เขาไปทำที่ Search Studio เนาะซึ่งเป็น outsource ที่มาขอพื้นที่ช่องสาม เขาทำรายการข่าวสามสีงานหลายๆงานหลักๆที่ได้ทำก็คือฝ่ายข่าว ซึ่งสามารถมันลิงก์กับสิ่งที่เราได้เรียนก็คือเรามีวิชาที่ตอบโจทย์งาน part นี้โดยตรงก็คือพวก เสวนาบรรณาธิการหรือว่าวิชาบรรณาธิการประมาณนี้ ที่เขานอกจากทำข่าวนะคะ ก็ยังไปได้คอยดูแลวงบอยแบนด์วงหนึ่ง basically ก็คือเขียนข่าวแล้วก็คอย observe ว่าพี่ๆเขาทำงานยังไงค่ะ Marketing อันนี้เราไปทำที่ Intelligence เนาะก็คือด้วยความที่มันเป็นบริษัทที่ทำงานกับองค์กรก็คือ B2B เนาะส่วนใหญ่มันก็คือ feel จัดสัมมนาไม่ได้แตะขาโซเชียลเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีก็คือเราได้ลองทำงานจริงลองศึกษาประสานงานกับองค์กรภายนอกจริง ไปเตรียมสถานที่ลงไปถึงการคอยดูแลข่าวบนเว็บไซต์บริษัทต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่ๆยังให้เราได้เข้าไปนั่งฟังประชุมกับลูกค้าจริงที่มาจากสิงคโปร์หรือว่าประเทศอื่นๆได้เห็นพี่ๆเขาแบบโอเคเขามี workflow การทำงานประมาณนี้ ได้เห็นภาพตัวเองใน part การทำงานชัดขึ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้าย Software Engineer สำหรับน้องๆที่สนใจวิชาในเอกที่ไปทางสายแบบ coding หรือว่า stat เนาะ ก็เพื่อนเพื่อนคนนี้นะคะเขาจะได้ทำประมาณว่าแบบ Data Analyst มากกว่าจริงๆแล้ว เช่นแบบสร้าง dashboard จากทั้งบริษัทเขาอยากให้มันมี แสดงผลอะไรบ้าง ทำ Data Pipeline แล้วก็ ลองสร้าง Agentic AI ก็คือ เดี๋ยวนะขอดูก่อนรวมไปถึงทำพวกแบบ Automation ก็คือเช่นแบบว่า Automation คือ การทำระบบอัตโนมัติอย่างง่ายๆด้วย Agentic AI feel นั้นมันมีตัวที่แบบทำได้ใน n8n อย่างนี้ เช่นเราโยนไฟล์ลง Drive ปุ๊บแล้วมันจะอัพลง Facebook เลยประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ ถ้าเกิดว่าบริษัทนี้นะคะเหมาะกับน้องๆที่สนใจสายเทคนิคหรือว่างานเซลล์ค่ะ เพราะว่าที่นี่ได้ เปิดโอกาสให้เราไปทำหลายๆ part มากจริงๆ โดยวิชาที่ relate นะคะ ก็คือพวก Basic NLP แล้วก็ Stat Human แล้วก็ Database ค่ะ รวมไปถึง Soft Skill ที่เราได้จากการทำโปรเจกต์ต่างๆ ในวิชาเอกด้วยค่ะ กิจกรรมและก็สังคมในเอกนะคะ ด้วยความที่เอกเราไป field trip เยอะมากๆ ก็จะยกตัวอย่างมาประมาณหนึ่งเนาะอย่างอันนี้นะคะเป็นวิชา Intro DAC ก็คือได้ไปทัศนศึกษาที่หอการจุฬาไปดูว่าพี่ๆเขาเนี่ย ทำการ digitize หรือว่าแบบ เก็บรักษาเอกสารเก่าแก่บำรุงรักษายังไง แล้วก็ทำให้มันเป็นรูปแบบดิจิทัลยังไงค่ะ อันต่อมานะคะ ไปที่หอสมุดไม่ใช่หอสมุดจดหมายเหตุของแล้วก็ผลงานของคุณอังคารกัลยาณพงศ์ค่ะ เขาเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็เป็นกวีฟรีแลนซ์ด้วย แต่ว่าทีนี้พอเขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็ ลูกหลานเขานะคะ ก็มาลอง สำรวจแล้วก็ คัดเลือก อาร์ไคฟ์ที่คิดว่า เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเขาแล้วก็มาจัดทำเป็น หอจดหมายเหตุนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราไปเพื่อศึกษาหัวข้อการดูแล personal archives ก็คือเราจะทำยังไงดีเมื่อแบบบางอย่างมันมีความเป็น personal มากๆ เราจะจัดการเอกสารที่ personal มากๆนี้ยังไงดี มันมีประโยชน์ไหม แล้วอย่างยิ่งถ้าเกิดว่า จดหมายเอ้ยไม่ใช่ เอกสารส่วนตัวนี้เป็นของคนสำคัญสักคนในสังคมเราที่แบบมีประโยชน์ต่อการศึกษาเราควรจะคัดกรองยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือไป field trip ของวิชา Data Management ที่ Bangkok Design Week อาจารย์ให้ไปสำรวจว่าเขานำเสนอรูปแบบข้อมูลมายังไง มีฐานข้อมูลยังไงบ้าง เพื่อประกอบการทำโปรเจกต์ค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะสุดท้ายแหละ ก็คือไปวิชา Info User Service เนาะไปที่แค่เทวาลัยเรานี่เอง แต่ว่าได้เรียนรู้เยอะมากๆ เพราะว่าตอนนั้นนะคะได้โจทย์มาให้ renovate บริการของเทวาลัย ถ้าเกิดว่าเทวาลัยเนี่ยต้องปิดปรับปรุง เราจะคิด solution อะไรมาตอบโจทย์เขาดีในช่วงที่เขาแบบไม่สามารถให้บริการได้ตอนนี้ ก็คือได้เข้าไปศึกษางานจริงของพี่บรรลักษ์ค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยถึงแนวทางที่ จะนำมาใช้ปรับปรุงห้องสมุดได้ แล้วก็ทริปเอกนะคะทริปเอกที่ผ่านมาเราไประยองค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะจัดร่วมกับเอกแลงเทคเนาะเพราะเป็นเอกใต้ภาคบรรลักษ์ร่วมกัน ซึ่งก็ถ้าน้องๆเข้าเอกก็เดี๋ยวลองมาคุยจอยๆกันได้ว่าอยากไปที่ไหนดี ประมาณนี้ค่ะ มี
ค่ะ
Q&A อะไรไหม
มี Q&A จากทางบ้านค่ะคำถามมีอยู่ว่าสารสนเทศกับแรงเทคต่างกันยังไงคะ
นะแลงเทคอ่ะเขาจะเรียนภาษาศาสตร์ใช่ไหมคือเขาจะโฟกัสที่ เขาจะ เอาความรู้ภาษาศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยียังไง มันจะเป็น feel นั้นภาพรวมก็คือ feel เหมือนแบบสอนให้ AI พูดไทยรู้เรื่องขึ้นอะไรประมาณนั้น เราจะใช้ความรู้ NLP ซึ่ง มันก็เป็นหนึ่งในวิชาพื้นฐานอักษรเนาะสำหรับคนที่สนใจไปลง แปลงหน่วยคำต่างๆให้กลายเป็น coding หรือว่าอะไรที่คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าใจได้ยังไง ซึ่งถ้าเรามาลองส่องลึกเข้าไปถึงวิชาที่เขาเรียนเนี่ยจะเห็นว่าเขาเรียนภาษาศาสตร์เยอะมากจริงๆถ้าเทียบกับ สารสนเทศที่เราไม่ได้แบบมี weight วิชาภาษาศาสตร์เยอะขนาดนั้นเราจะไปสาย manage แบบว่าสาย manage สาย ศึกษาผู้ใช้ศึกษามนุษย์หรือว่าแบบพวกเอกสารต่างๆมากกว่า ซึ่งถ้าแค่กล่าวโดยรวมโดยสรุปก็คือเรารู้สึกว่าสารสนเทศ มันเปิดตัวเลือกให้เราได้กว้างกว่า LangTech แต่สำหรับคนที่ into กับการเรียนภาษาศาสตร์และก็การเขียน coding จริงๆเนี่ยให้แนะนำไป LangTech ค่ะ สำหรับคนที่ชอบแบบ manage ก็มาสารสนเทศอะไร feel นั้น ประมาณนี้ค่ะ คือน้องวริวันมีอะไรจะเสริมไหมนะ
และ อ่า
<laughs> ไม่มีอาจารย์ช่วยแล้ว
ก็คือว่าเหมือนที่พี่แพรไหมบอกเลยค่ะก็คือว่าทางสารสนเทศเนี่ยจะเน้นmanage เนาะแต่ว่าทางแรงเพจเขาจะเน้นทางด้านพวกแชทบงแชทบอทอะไรประมาณนี้ในการที่ทำให้บอทอย่างเช่นแบบ GPT Gemini อะไรแบบเนี้ยเข้าใจภาษามนุษย์มากขึ้นใช่คล้ายๆสิ่งที่พี่แพรไหมพูดเลย หลักๆแล้วก็มันจะเรียนเขียนโค้ดหนักกว่ามากๆถ้าเกิดว่า วิชาบังคับของเขาอะเนาะ ทางของสารสนเทศอะจะไม่ค่อยมีวิชาบังคับในการเขียนโค้ด ใช่
อืมก็คือถ้าเป็นวิชาเขียนโค้ดของสารสนเทศส่วนใหญ่จะเป็นวิชาเลือกค่ะ สำหรับคนที่สนใจใช่
ใช่ อย่างเช่นDatabase Management หรือเปล่านะที่เขียน SQL อะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะมี SQL แล้วก็ เขียนพวกจริงๆได้ทำพวก low code แบบว่า low code คร่าวๆเช่นแบบ JavaScript อะไรนะขอนึกก่อน HTML คือ feel นี้แบบแค่ให้มันแบบพอเห็นขึ้นมาเป็นเว็บขึ้นมาเป็น flow manage ข้อมูลเฉยๆประมาณนี้ค่ะ
อืม ใช่แล้วก็ทาง NLP จะใช้ Python เป็นหลัก อืก็จะความยากง่ายต่างกันอยู่บ้าง แล้วแบบคำถามต่อมาคือพี่แพรใหม่ตั้งแต่เรียนสารสนเทศมามีวิชาไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบUX UI วิชา ส่วนต่อประสาทออกแบบส่วนต่อประสาทผู้ใช้ซึ่งมันเป็นวิชาที่เราชอบเพราะว่าอาจารย์ให้โจทย์จริงๆมาทำแล้วตอนนั้นมัน challenging มากแบบชอบความ challenging แบบว่าเหมือนตอนนั้นอาจารย์เขาพาวิทยากรที่เป็น คนออกแบบ UX UI ของ SCG จริงๆมาแล้วก็มาแบบว่าให้คำปรึกษาเราว่าเราควรจะปรับหน้า interface เรายังไงดีประมาณนี้ค่ะ คือ point หลักก็คือชอบที่มัน challenging เนี่ยแหละใช่
แล้วแบบว่าตอนนี้พี่แพรใหม่ individually แล้วแบบส่วนตัวสนใจอยากทำงานสายไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ส่วนตัว เออ สนใจ marketing แต่ว่าอาจจะ ต้องโฟกัสอีกว่าจริงๆเราชอบ part ไหนของ marketing ซึ่งตอนนี้กำลังค้นหาตัวเองอยู่ค่ะ อาจจะไม่ถนัดแบบที่แบบ
อืม
B2B เท่าไหร่ชอบเหมือนว่าไปเจอคนเยอะๆหรือว่า ได้ใช้โซเชียลเยอะๆมากกว่า feel นั้นซึ่ง ก็ได้ใช้ความรู้จากสารสนเทศมาประมาณหนึ่งจากการที่แบบเราทำโปรเจกต์ต่างๆได้เห็น flow ในองค์กรว่าเขาทำงานยังไงประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วพี่แพรใหม่รู้สึกว่ามีวิชาเลือกตัวไหนที่ น่าลงที่สุดสำหรับพี่แพรใหม่ในฐานะเด็กเอกสารสนเทศ
วิชาเลือกมันมีสองอันก็คือวิชาเชี่ยวชาญกับวิชา อะไรนะ มันมีวิชาเชี่ยวชาญกับวิชาข้อกำหนดเฉพาะคือ หมายถึงอันนี้ใช่ไหมหรือว่าอีกอันหนึ่ง
ใช่วิชานี้แหละวิชาเชี่ยวชาญกับข้อกำหนดเฉพาะสักอันหนึ่งสักอย่างหนึ่งในสอง
อ๋อ
ที่ว่าอันไหนที่แบบ
ได้ได้
ควรจะลงถ้าเป็นเด็กสารสนเทศ
เราคิดว่าก็อันนี้แหละ <laughs> ออกแบบส่วนต่อประสานแล้วก็อีกอันก็คือ เราว่า จริงๆเราว่าเราต้องแบบมันเหมือนก็ เสียงดังตรงนี้ เสียงดังปะหมายถึงแบบเสียงข้างนอกดังปะเมื่อกี้แบบมีคนเดินมา
ไม่ดังมากไม่ดังมาก
โอเค โอเคจ้าเลยนะ อืม กลับมาก่อน โอเค basically เราว่าอันเนี้ยแหละก็คือการออกแบบส่วนต่อประสาทแล้วก็อีกตัวเราว่าจริงๆอันไม่ใช่วิชาเลือกปะแป๊บนึงนะ Database Management ก็โอเคนะจริงๆแล้ว อาจารย์โตจริงเขาก็เป็นคนที่ เป็นอาจารย์ที่เก่งคนหนึ่งอะสำหรับเรา
อืม
ก็ได้เรียนรู้ part อื่นจากเขาด้วย แล้วก็ขอนึกก่อน
อืม
ด้วยความที่นี่อยู่ปีสามเนาะก็คือเอาจริงๆคือเพิ่งเข้าเอกมาได้ปีหนึ่งมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นแต่ที่แนะนำจริงๆก็น่าจะ UX UI อะค่ะ
อืมซึ่งเป็นของอาจารย์ทิพยาเนาะ
อ่า แล้วก็ หลักจัดการสำหรับมนุษยศาสตร์จริงๆก็สนุกดีมัน ได้เรียน flow ในองค์กรนั่นแหละ basically ก็คือแบบจัดการ ทั้งในส่วนขององค์กรแล้วก็ส่วนของระดับมหภาคเลยแต่เราอาจจะไม่ได้แตะมหภาคขนาดนั้น
อืม
อืม อันนี้
แล้ววิชาไหนที่แบบออก field trip บ่อย ที่สุดตั้งแต่เรียนมา
อาจจะ อาจจะ Intro DIC แต่ว่ามีความรู้สึกว่า Archive อาจจะออกเยอะกว่า แต่ตอนนี้คือเพิ่งเปิดมา3 วีก็เลยไม่ได้ไปไหน ใช่ค่ะ
รีวิววิชาหน่อย
วิชา Archive วิชา Archive พอหากันนะ จัดการการจัดการจดหมายเหตุเนาะก็คือ ในความเข้าใจของเรา มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเอกสาร ซึ่งในที่เนี้ยเราจะเรียกว่า document แต่ว่าจดหมายเหตุเนี่ยมันจะต่างจาก document หรือเอกสารทั่วไปตรงที่มันเป็นเอกสารที่เราได้ตีความคัดเลือกแล้วก็ รู้แล้วว่าแบบโอเคเราจะสามารถเอาไป เก็บเพื่อให้เกิดคุณค่าอะไรในอนาคตได้บ้าง ซึ่งตรงนี้มันก็จะมี ความเปราะบางใน part ของข้อมูลที่ต่างกันไป อาจารย์เขาก็จะสอนว่าแบบโอเค ทฤษฎีต่างๆว่าแบบมันมี feel การเก็บประมาณนี้ เราควรทำยังไงกันแน่จะพา discuss ประมาณนี้ค่ะ แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของจริยธรรมหรือว่าในแง่มุมของ ปัญหาการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงว่าโอเค เราควรทำยังไงกับเอกสารจำนวนมากที่มันยังไม่ได้ทำการจัดเก็บ แล้วก็ไม่มีใคร เห็นคุณค่าของมันขนาดนั้น เออจริงๆมันมีคุณค่าไหมอะไรประมาณนี้คือมันก็จะมีความ abstract เล็กๆบ้างบางครั้งค่ะ
อืม
แต่สนุกดีใช่
คำถามสุดท้าย
อ่า
ขายเองตัวเองหน่อยค่ะ
โอ้ ขอผิดแป๊บนึงนะ สารสนเทศมันเป็นเอกที่เหมาะกับคนที่ยังไม่รู้ถ้าพูดตรงๆคือมันเป็นเอกเป็ดๆเนาะ มันไม่ได้ คือด้วยความที่มันเป็นแบบในข้อดีมันก็คือเปิดโอกาสให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะ ไปทางไหน อย่างสารสนเทศเนี่ย ถ้าเราสังเกตจากคนที่ไปฝึกงานเนาะเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็จะไปฝึกงานที่ที่ดูไม่ค่อยไปทิศทางเดียวกันเท่าไหร่ก็คือมีความหลากหลายสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นสาย marketing หรือว่ามีคนที่ไปทำสาย content ที่เราไม่ได้เอามาใส่ในนี้ รวมไปถึงคนที่แบบไปสาย tech จ๋าเลยก็มีค่ะ ซึ่งเราว่าเนี่ยแหละคือข้อดีของสารสนเทศที่ มันมีวิชาที่เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้ใน part อื่นๆ นอกจาก ไม่ใช่เดีย นอกจาก core ของวิชาเอกเราประมาณนี้ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เอกสารสนเทศ
โอเค
ใครสนใจข้อมูลการจัดการข้อมูลการจัดการทรัพยากร ทั้งมนุษย์ทั้งสิ่งของก็สามารถมาลงเอกนี้ได้นะคะ ฝากขาย
โอเค
ให้คนที่สนใจเยอะๆด้วย
ขอ ขอเสริมอีกนิดนึงก็คือเรารู้สึกว่าแบบ
ได้
อย่าง มันอาจจะมีบางคนที่ไม่แน่ใจว่าทำไมเอกนี้ถึงอยู่ในอักษรหรือแบบแรงเทคอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีอะมันควรไปควบคู่กับมนุษย์เนาะ สมมติว่า อย่างโอ้ยเสียงดังข้างนอกเสียงดัง อืม อืม โอเคเนาะ เทคโนโลยีเทคโนโลยีมันควรไปควบคู่กับมนุษย์เนาะมันควรมีคนที่แบบมีความรู้ด้านมนุษยศาสตร์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีเข้าไป ช่วยแบบว่า ยกระดับหรือว่าเสริมความเป็นมนุษย์ขึ้นเช่นตัวอย่างเช่นอย่างกรณีของ AI เนาะเราถ้าเราพูดจริงๆคือ ChatGPT มันมี bias มันมี bias เพราะว่ามันเอาข้อมูลจาก mainstream มาร้อยเรียงเป็นชุดข้อมูลข้อมูลหนึ่งแล้วก็มาเป็นคำตอบให้เราเนาะ ทีนี้ มันก็จะมี ถ้าเรามีคนที่โอเคสามารถใส่ part อื่นๆหรือเสียงของ คนอื่นๆในสังคมเข้าไปด้วยใน เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเทคโนโลยีอะเราว่ามันน่าจะ ช่วยให้ เอ่อ พูดยังไงดี AI friendly กับมนุษย์ขึ้น feel นั้นงงไหมคะ
ไม่งงไม่งงก็คือเฟ feel ว่าอ่า
อืม
เทคโนโลยีกับมนุษย์มันแยกกันไม่ออกเนาะเราก็เลยมีสิ่งนี้เพื่อทำให้เทคโนโลยีกับมนุษย์อะไรกันไปได้อย่าง friendly มากขึ้น
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
มี feel นั้น
เป็นเอกที่ทำให้คนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างง่ายขึ้นด้วย อืม
อืม
ก็น่า
ประมาณนี้
ค่ะมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับพี่แพรไหม
น่าจะไม่มีแล้ว
โอเคขอบคุณพี่แพรใหม่มากนะคะวันนี้
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ